ครับอาจารย์
อัดเต็มนี่ทำไว้ผู้เดียว
ได้ครับ
ได้ครับ
สวัสดีค่ะ พบกับอู่ช่างบอยมหาสารคามจ้ามื้อนี้อู่ช่างบอยเอาพ่วงรถไถคันนี้มาส่ง
ให้ดำ ยกได้อยู่แล้วครับ เสร็จแล้วก็เอานี่ครับ
ลูกค้าอยู่อำเภอคำม่วงจังหวัดกาฬสินธุ์จ้าคันนี้จะเอามาใส่เป็นของวัดเด้อค่ะเพิ่นจะเอามาขนพวกใบไม้ประมาณนี้แหละค่ะพวกขยะ
จะไม่นับยกเสร็จแล้ว
คันนี้เป็นเพลาอ่ากระบะเด้อค่ะไอ้กระทะนี่ก็จะเป็นกระทะไม้ขอบสิบห้าค่ะ เป็นยางเปอร์เซ็นต์ โครงสร้างจะเป็นรางน้ำหนาซี่เป็นโตคัสซี่ค่ะ ขนาดจะกว้างอยู่ที่เมตรเจ็ดสิบค่ะ คันนี้ยาวอยู่ที่สองเมตรแปดสิบค่ะ สูงอยู่ที่เมตรหนึ่ง อันนี้ลูกค้าเลือกเป็นสี สีน้ำเงินล้วนเด้อค่ะ คันนี้จะบรรทุกสามตันบ่เกินสามตันห้าค่ะ ถ้าเกิด เอฟ ซี คนใดสนใจสามารถโทรสอบถามช่างบอยได้ค่ะ เบอร์โทรช่างบอย ศูนย์หกสอง สามสี่หนึ่ง เจ็ดสี่สี่หนึ่งค่ะ อันนี้จะเป็นองศาการดัมของพ่วงรุ่นดัมมือของอู่ช่างบอยรุ่นเพลากระบะค่ะ สีสันลูกค้าก็สามารถเลือกเองได้จ้ามีของอู่ช่างบอยก็จะมีหลายสีพ่วงทุกคันจะมีรับประกันจ้า ถ้าเกิดลูกค้าใช้งานไปมีปัญหาหยังโทร โทรหาช่างบอยได้ตลอดเวลาค่ะ เดี๋ยวช่างบอยจะรีวิวด้านข้างค่ะ ด้านข้างกับราวบนนี่ก็สามารถถอดได้นะจ้า ราวบนถอดได้แหละด้านข้างก็เปิดได้ค่ะ ใช้งานง่ายๆ
อ่ายกเลยครับ มา มายกยกตรงกลางนี่ ยกผู้เดียวเลยนะยก เอาวางไว้เอาไปวางไว้ พาดไว้พาดพาดอ่า
ฝาข้างนี่ก็ถอดได้แล้วก็เปิดได้ค่ะ ลองเปิดฝาข้างมั้งค่ะ
ครับ
นี่ค่ะ เปิดได้ อ่า สามด้านเลยจ้ะ
แต่ด้านไม่ต้องถอดหรอกไม่ต้องเปิดหรอก
บ่บ่หาแต่อันนะครับอาจารย์
นะใบไม้
แปะอะไรวืดเลยครับ
มันมันไม่มันไม่หนักเหมือนมันใบไม้มันเบาอยู่แล้วครับไม่ต้องห่วง
มัน น่ายกคนเดียวน่าจะยกไหวนะ
เราไม่ต้องไปใส่ให้มันหนักท้ายนะครับ ใส่ให้เพียงกันเลยครับ
ใบไม้พวกนี้ถ้าเอาไปเฮ็ดปุ๋ยเป็นตาอัน อุดมสมบูรณ์แท้
ฝาท้ายพี่ก็เปิดลงอย่างนี้ฮะ
ใส่
ก่อน
ครับ
แล้วก็กระชากรถออก มันก็ไหลของมันเอง แต่ที่สำคัญตอนก่อนกระชากไป
หนึ่ง สอง สาม